กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ วิชาทัศนศิลป์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม สนุกกับงานพิมพ์เรื่อง การพิมพ์ภาพ มาตรฐานสอน หนึ่งจุดหนึ่ง ตัวชี้วัด ป สี่ทับสี่ สนุกกับงานพิมพ์ การพิมพ์ภาพและประเภทของแม่พิมพ์ ความหมายของการพิมพ์ภาพและประเภทของแม่พิมพ์ การพิมพ์ภาพเป็นการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ที่สนุก ทำได้หลากหลาย วิธีการสร้างสรรค์งานพิมพ์ภาพจำเป็นต้องมีแม่พิมพ์ แม่พิมพ์มีทั้งแม่พิมพ์ธรรมชาติ และแม่พิมพ์ที่มนุษย์สร้างขึ้น ในหน่วยนี้มนุษย์สร้างขึ้นจะมีแม่พิมพ์จากการแกะสลัก และแม่พิมพ์จากแผ่นพลาสติกค่ะ มาดูแผนผังสนุกกับงานพิมพ์นะคะ มีแม่พิมพ์จากธรรมชาติ แม่พิมพ์จากแผ่นพลาสติก และแม่พิมพ์จากการแกะสลักค่ะ การพิมพ์ภาพคือการประทับรอยของแม่พิมพ์ลงบนพื้นระนาบ ซึ่งทำได้หลากหลายวิธี เช่น กด ถู ฝน เป็นต้น แม่พิมพ์ แม่พิมพ์คือสิ่งที่เป็นต้นแบบในการพิมพ์ภาพนะคะ การสร้างสรรค์งานพิมพ์ภาพจำเป็นต้องมีแม่พิมพ์ แม่พิมพ์แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆดังนี้ค่ะ หนึ่ง แม่พิมพ์ธรรมชาติ เช่น ส่วนต่างๆของพืช ส่วนต่างๆของพืชก็เช่นกิ่งไม้ ก้านกล้วย ใบไม้ เปลือกไม้ มีเท้าของสัตว์ ส่วนต่างๆของร่างกายของมนุษย์ก็ได้นะคะ เปลือกหอย แล้วก็หินค่ะ การถ่ายทอดรูปแบบจากแม่พิมพ์ออกมาเป็นผลงานที่มีลักษณะเหมือนกับแม่พิมพ์ทุกประการนะคะ สอง แม่พิมพ์ที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น วัสดุต่างๆ ขยายความนะคะ คือวัสดุที่ใช้พิมพ์ภาพได้ เช่น ฝาน้ำอัดลม ฝากระป๋อง ปลายหลอดดูดน้ำแบบนี้นะคะ ที่มนุษย์สร้างขึ้น และนำมาใช้เป็นแม่พิมพ์ แม่พิมพ์กระดาษ แม่พิมพ์ดินเหนียว แม่พิมพ์แกะไม้ แม่พิมพ์ทองแดง การจะสร้างผลงานภาพพิมพ์ให้สวย ต้องมีการออกแบบจัดองค์ประกอบ รูปร่าง รูปทรง เส้น สี พื้นผิว ภาพพิมพ์จึงจะมีคุณค่าน่าชมค่ะ การพิมพ์ภาพ เป็นกระบวนการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ที่ต้องมีการคิดออกแบบสร้างแม่พิมพ์ ตลอดจนทดลองค้นหากลวิธีในการพิมพ์ เพื่อให้ภาพปรากฏชัดเจนบนวัสดุรองรับการพิมพ์ ซึ่งจะมีกระบวนการซับซ้อนกว่าการวาดรูป แต่ก็ได้ความสนุกสนานตื่นเต้นกับผลงานที่พิมพ์ภาพออกมาค่ะ แม่พิมพ์ ช่วยให้พิมพ์ซ้ำๆได้หลายครั้งค่ะ แม่พิมพ์ธรรมชาติ วัสดุในธรรมชาติเช่นใบไม้ กลีบดอกไม้ สามารถนำมาใช้เป็นแม่พิมพ์สำหรับพิมพ์ภาพลงบนกระดาษได้ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในการพิมพ์ภาพ หนึ่ง วัสดุที่มีอยู่ในธรรมชาติ เช่นใบไม้สวยๆ ดอกไม้ที่มีกลีบดอกชัดเจน เปลือกผลไม้หรือส่วนต่างๆของผลไม้ค่ะ สอง สีโปสเตอร์ สาม พู่กัน สี่ ถ้วยใส่น้ำล้างพู่กันค่ะ ห้า ผ้าเช็ดมือ หก กระดาษวาดเขียน ค่ะ อันนี้ก็เป็นวัสดุและอุปกรณ์ในการพิมพ์ภาพนะคะ ภาพวัสดุธรรมชาติ ภาพจานสีและพู่กัน แล้วก็ภาพกระดาษวาดเขียน แล้วก็สีน้ำค่ะ ขั้นตอนการพิมพ์ หนึ่ง เลยนะคะ นำสีโปสเตอร์ละลายน้ำให้พอดีค่ะ สอง ใช้พู่กันจุ่มสีระบายที่วัสดุค่ะ สาม นำมาพิมพ์ลงบนกระดาษที่เตรียมไว้ กดแม่พิมพ์เบาๆ เมื่อยกขึ้นก็จะได้ภาพพิมพ์จากใบไม้ ดอกไม้ ซึ่งจะมีรูปร่างและสีสันที่สวยงามค่ะ นิดนึงนะคะ สีโปสเตอร์ละลายน้ำเนี่ยพอดีพอดีนะคะ เมื่อพิมพ์ภาพจะได้ภาพพิมพ์ที่ชัดเจนและสวยงาม ให้นักเรียนฝึกพิมพ์ภาพจากวัสดุธรรมชาติ จนกว่าจะได้ภาพที่ตนเองพอใจนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างภาพพิมพ์จากแม่พิมพ์ธรรมชาตินะคะ มีรูปอะไรบ้างเอ่ย แม่พิมพ์จากการแกะสลัก เราสามารถใช้วัสดุเนื้ออ่อนแต่แน่นที่มีอยู่ตามธรรมชาติมาแกะสลักทำแม่พิมพ์ได้ค่ะ ค่ะ มาดูวัสดุที่นำมาแกะสลักได้เนาะ มันเทศนะคะ ให้ความรู้นิดนึง มันเทศเป็นพืชหัวใต้ดินนะคะ มีหลายสีตามสายพันธุ์เลย อันนี้ที่เป็นตัวอย่างก็คือจะเป็นสีม่วงนะคะ มีฟัก มีแครอท แครอทก็คือสีส้มตรงนี้นะคะ เป็นพืชกินหัวที่มีวิตามิน เอ สูง และมีสารเบต้าแคโรทีนที่ช่วยยับยั้งเซลล์ของมะเร็ง และต่อต้านสารอนุมูลอิสระได้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ หัวไชเท้าสีขาวเนาะ หัวไชเท้าช่วยล้างพิษล้างผนังกระเพาะอาหารและลำไส้ บำรุงไต ละลายนิ่วได้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ฟักทอง ในวันฮาโลวีนนะคะ นิยมนำฟักทองมาเจาะเป็นช่อง มีจมูก มีตา แล้วใส่เทียน เรียกว่า แจ็คโอเรนทัลค่ะ แม่พิมพ์แกะสลักจากวัสดุต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น ยางลบ สบู่ ดินน้ำมัน ดินน้ำมันคืออะไรคะ เป็นดินที่ใช้ในการปั้นแทนดินเหนียวได้ค่ะ มีหลายสีเก็บรักษาง่าย ใช้ได้หลายครั้ง นิยมใช้ในงานปั้นต่างๆนะคะ นอกจากดินน้ำมันแล้วยังมีจุกไม้ก๊อกต่างๆ วัสดุเหล่านี้นำมาแกะสลักเป็นแม่พิมพ์ได้ เพราะหาง่าย แล้วก็แกะง่ายค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้แกะสลักนะคะ เช่นมีดแกะสลักนั้น นักเรียนเนี่ยจะต้องใช้อย่างระมัดระวังด้วยนะคะ ขั้นตอนการสร้างแม่พิมพ์และแกะสลัก หนึ่งเลยนะคะ ตัดวัสดุที่จะนำมาใช้แกะสลักให้มีผิวเรียบแบน นำมาแกะสลักเป็นลายง่ายๆ หรือเป็นภาพง่ายๆค่ะ สอง ร่างด้วยดินสอเป็นรูปร่างที่ต้องการก่อน แล้วแกะส่วนที่ไม่ต้องการออกค่ะ สาม นำไปทาสีแล้วกดแม่พิมพ์ลงบนกระดาษที่เตรียมไว้ค่ะ แม่พิมพ์จากการแกะสลักนี้เนี่ยเหมาะที่จะพิมพ์ภาพที่เป็นลายต่อเนื่อง เพราะสามารถพิมพ์ภาพได้อย่างชัดเจนค่ะ อันนี้จะเป็นรูปนะคะของวิธีแกะนะคะ หนึ่งเลยร่างรูปที่ต้องการก่อนนะคะ สอง แกะส่วนที่ไม่ต้องการออก สาม ตกแต่งให้เรียบร้อย สี่ ทาสีโปสเตอร์ที่เตรียมไว้ แล้วก็ ห้า นำไปกดพิมพ์บนกระดาษค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ อาจใช้ดินเหนียวหรือดินน้ำมันมาทำแม่พิมพ์โดยการปั้นหรือแกะเป็นรูปต่างๆ จากนั้นทาสีที่แม่พิมพ์แล้วนำมากดเบาๆบนกระดาษก็ได้ค่ะ เมื่อแม่พิมพ์ดินเหนียวเปียกสีแล้วจะละลายได้นะคะ ต้องระวังนะคะ แม่พิมพ์อีกชนิดหนึ่งที่หาง่ายก็คือกระดาษที่ไม่ใช้แล้วค่ะ เช่นกระดาษหนังสือพิมพ์ กระดาษนิตยสารนะคะ นำมาขยุ้มขยุ้ม ขยำขยำ ทาสีแล้วพิมพ์เป็นภาพแปลกๆได้ค่ะ พิมพ์เสร็จแล้วแต่งเติมให้เป็นรูปต่างๆ ตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนได้เลยนะคะ แม่พิมพ์จากแผ่นพลาสติก การพิมพ์ภาพจากแผ่นพลาสติก เป็นการพิมพ์ที่ง่ายและสนุก ภาพพิมพ์ที่ออกมาจะสวยงามแปลกตา สามารถสร้างสรรค์ลวดลายตามจินตนาการได้มากมายเลยค่ะ ค่ะ แม่พิมพ์จากแผ่นพลาสติกนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีหนึ่งเลยแผ่นพลาสติก หรือแผ่นลูกฟูกขนาดใกล้เคียงกับกระดาษวาดเขียนนะคะ สอง สีน้ำหรือสีโปสเตอร์ผสมข้นๆนะคะ สาม จานสี สีพู่กัน แล้วก็ห้าผ้าสำหรับถูบนกระดาษค่ะ ขั้นตอนการพิมพ์ภาพจากการหยดสี ขั้นแรกเลยนะคะ ใช้พู่กันจุ่มสีที่เตรียมไว้แล้ว หยดลงบนพลาสติกลูกฟูก โดยหยดหลายๆสี ให้แต่ละหยดมีขนาดเล็กบ้าง ใหญ่บ้าง จากนั้นนะคะ รีบนำกระดาษมาพิมพ์ภาพโดยค่อยๆวางกระดาษบนแผ่นพลาสติกที่มีหยดสี แล้วใช้มือหรือผ้าถูเบาๆบนกระดาษค่ะ จากนั้นค่อยๆยกกระดาษขึ้น ภาพที่ปรากฏบนกระดาษวาดเขียนจะดูสวยงามแล้วก็แปลกตาค่ะ ข้อแนะนำนะคะ ควรหยดสีหลายๆแบบ เช่น ใช้สีวรรณอุ่นบ้าง สีวรรณเย็นบ้าง หยดสีให้ดูคล้ายรูปร่างต่างๆ แล้วลองพิจารณาผลงานภาพพิมพ์ที่ได้ค่ะ สรุปการพิมพ์ภาพจากการหยดสีนะคะ การพิมพ์ภาพจากแผ่นพลาสติก เป็นการพิมพ์ที่ง่ายและสนุก ภาพออกมาก็จะสวยงามแปลกตาค่ะ สามารถสร้างลวดลายตามจินตนาการได้มากมายเลย อย่าลืมนะคะ เก็บวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการพิมพ์ภาพให้เรียบร้อยเนาะ นักเรียนเห็นอะไรในผลงานบ้างคะ นักเรียนมองดูผลงานแล้วเกิดความคิดอะไรบ้างคะ การพิมพ์ภาพจากการขูดสี ภาพพิมพ์จากการขูดสีบนแผ่นพลาสติกมีขั้นตอนไม่ยุ่งยาก นักเรียนควรเลือกใช้สีที่มีน้ำหนักเข้ม ทาบนแผ่นพลาสติก สีโปสเตอร์มีความข้นเหนียว สามารถนำมาใช้ในการขูดสีให้เป็นภาพได้อย่างชัดเจนค่ะ การใช้สีเพียงสีเดียวจะทำให้ลวดลายบนภาพมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนการพิมพ์ภาพค่ะ หนึ่ง ใช้พู่กันเบอร์ใหญ่จุ่มสีข้นๆ ระบายบนแผ่นพลาสติก สอง ใช้ปลอกปากกาหรือด้ามพู่กันขูดสีเบาๆ ให้เป็นรูปลายเส้นตามจินตนาการค่ะ สาม วางกระดาษลงบนสีที่ขูดเป็นภาพ แล้วใช้มือลูบกระดาษเบาๆให้ทั่วทั้งแผ่นค่ะ สี่ ยกกระดาษขึ้นนะคะ แล้วนำไปวางตากให้แห้งค่ะ การขูดนี้เนี่ยต้องทำอย่างรวดเร็วก่อนที่สีจะแห้งนะคะ เมื่อสนุกกับงานพิมพ์ภาพแล้วเนี่ยนักเรียนควรทำความสะอาดแผ่นพลาสติกลูกฟูก และก็เก็บวัสดุอุปกรณ์ต่างๆให้เรียบร้อยด้วยนะคะ การขูดสีเป็นการใช้สีระบายให้เรียบเต็มพื้นที่ แล้วใช้วัสดุปลายแหลมขูดให้เกิดลวดลายค่ะ ค่ะ นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพพิมพ์ที่อยู่แถวบนนะคะ กับสิ่งต่างๆที่ใช้ในการทำงานภาพพิมพ์ให้ถูกต้องซึ่งอยู่แถวล่าง มาจับคู่กันเลยค่ะ ทำได้ไหมเอ่ย ค่ะ เราไปดูเฉลยกันค่ะเราสามารถใช้นิ้วมือในการพิมพ์ภาพได้ ตามจินตนาการเลยค่ะ ความรู้เพิ่มเติมนะคะ การจะสร้างผลงานภาพพิมพ์ให้สวย ต้องมีการออกแบบจัดองค์ประกอบ รูปทรง รูปร่าง เส้น สี พื้นผิว ภาพพิมพ์จึงจะมีคุณค่าน่าชมค่ะ การพิมพ์ภาพเนี่ยเป็นกระบวนการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ที่ต้องมีการคิดออกแบบสร้างแม่พิมพ์ ตลอดจนทดลองค้นหากลวิธีในการพิมพ์ เพื่อให้ได้ภาพปรากฏชัดเจนบนวัสดุรองรับการพิมพ์ ซึ่งจะมีกระบวนการซับซ้อนกว่าการวาดรูป แต่ก็ได้ความสนุกและตื่นเต้นกับผลงานที่พิมพ์ภาพออกมาค่ะ สรุปความรู้นะคะ การพิมพ์ภาพคือการประทับรอยของแม่พิมพ์ลงบนพื้นระนาบ ซึ่งทำได้หลากหลายวิธี เช่นการกด ถู ฝน การสร้างสรรค์งานพิมพ์ภาพจำเป็นต้องมีแม่พิมพ์ค่ะ แม่พิมพ์เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ก็คือแม่พิมพ์ธรรมชาติ แล้วก็แม่พิมพ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ในการพิมพ์ภาพนะคะ อันนี้เป็นภาพวัสดุสังเคราะห์นะคะ ภาพจานสีและพู่กัน ภาพกระดาษวาดเขียนแล้วก็สีน้ำค่ะ มาลองทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ว่าอันไหนควรหรือไม่ควรที่จะนำมาทำเป็นแม่พิมพ์ ภาพแรกนะคะ อันนี้เป็นแท่งไอศครีม ควรหรือไม่ควรคะเด็กๆ แอปเปิลควรหรือไม่ควรนำมาทำเป็นแม่พิมพ์ค่ะ เม็ดกระดุมควรหรือไม่ควรนำมาทำแป้นพิมพ์คะ ปลาทอง ควรหรือไม่ควรนำมาทำเป็นแม่พิมพ์คะ เฉลยนะคะ ภาพแรกคือไอศครีม ไม่ควรที่จะนำมาเป็นแม่พิมพ์นะคะ เพราะมีพื้นผิวที่เป็นน้ำนะคะ ภาพที่สอง แอปเปิลเขียวเนี่ย ควรค่ะ เพราะแกะสลักเป็นลวดลายที่ใช้พิมพ์ได้ค่ะ ภาพที่สาม ภาพกระดุมนะคะ ควรค่ะ เพราะเป็นพลาสติกมีลวดลายด้วยค่ะ ภาพที่สี่นะคะ ปลาทอง ไม่ควรนำมาเป็นแม่พิมพ์นะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ เพิ่มเติมจากบทเรียนนะคะ มาดูภาพพิมพ์ลายนิ้วมือกันค่ะ การสร้างสรรค์งานภาพพิมพ์จากลายนิ้วมือ ให้มีความสวยงาม ต้องมีความคิดสร้างสรรค์และรู้จักเลือกใช้วัสดุและอุปกรณ์ให้เหมาะสมด้วยนะคะ ถ้านักเรียนใช้อวัยวะของร่างกายมาสร้างสรรค์ผลงานภาพพิมพ์ นักเรียนจะเลือกใช้อวัยวะใดคะ อันนี้เป็นผลงานภาพพิมพ์โดยใช้นิ้วมือค่ะ ตัวอย่างผลงานภาพพิมพ์ที่มาจากนิ้วมือของเราเนี่ยแหละค่ะ มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะทำภาพพิมพ์จากลายนิ้วมือกันค่ะ หนึ่งเลยต้องมีพู่กัน สองสีน้ำ สามจานสี สี่นิ้วมือนะคะ ห้ากระดาษวาดเขียน และหกกระดาษเปล่าค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ หนึ่งเลยออกแบบภาพลงในกระดาษเปล่าก่อนเลย สอง ใช้นิ้วมือจุ่มสีแล้วกดติดลงบนกระดาษวาดเขียนค่ะ จากนั้นตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ผลงานก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็เป็นภาพตัวอย่างจากการสร้างสรรค์งานภาพพิมพ์นะคะ ภาพพิมพ์จากก้านกล้วย ภาพพิมพ์จากก้านกล้วยนะคะ มาดูวัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง พู่กัน สอง สีน้ำ สาม จานสี สี่ ก้านกล้วย ห้า กระดาษวาดเขียน และ หก กระดาษเปล่าค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ หนึ่งเลยนักเรียนออกแบบภาพลงในกระดาษเปล่าก่อน แล้วค่อยใช้ก้านกล้วยเนี่ยจุ่มสี แล้วนำมากดพิมพ์ตามแบบบนกระดาษวาดเขียนเลยค่ะ จากนั้นตกแต่งเพิ่มเติมให้สวยงาม ผลงานก็จะสำเร็จค่ะ ภาพพิมพ์จากการฉลุกระดาษ วัสดุอุปกรณ์นะคะ หนึ่งเลยพู่กัน สอง สีน้ำ สาม จานสี สี่ คัตเตอร์ ห้า ฟองน้ำ หก กระดาษวาดเขียน และ เจ็ด กระดาษเปล่าค่ะ ขั้นตอนการทำ หนึ่งเลยค่ะ ออกแบบภาพลงบนกระดาษเปล่าแล้วฉลุ สอง วางภาพทาบบนกระดาษวาดเขียน แล้วใช้ฟองน้ำจุ่มสีหรือแต้มตรงภาพค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนตกแต่งภาพให้สวยงาม ผลงานสำเร็จแล้วค่ะ ภาพพิมพ์จากฟองน้ำ วัสดุอุปกรณ์นะคะ หนึ่ง พู่กัน สอง สีน้ำ สาม จานสี สี่ ฟองน้ำ ห้า กระดาษวาดเขียน หก กระดาษเปล่าค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ หนึ่งเลย นักเรียนต้องออกแบบภาพลงบนกระดาษเปล่าก่อน สอง ตัดฟองน้ำให้เป็นรูปที่ต้องการค่ะ ใช้ฟองน้ำที่ตัดจุ่มสีและกดพิมพ์ลงบนกระดาษวาดเขียน และตกแต่งภาพให้สวยงาม ผลงานก็สำเร็จแล้วค่ะ ผลงานภาพพิมพ์มากมายเลยนะคะ ผลงานภาพพิมพ์เนี่ยแตกต่างจากภาพวาดอย่างไรคะ ขอขอบคุณแหล่งอ้างอิงนะคะ เว็บไซต์ต่างๆ แล้วก็หนังสือเรียนนะคะ วิชาทัศนศิลป์ของสำนักพิมพ์พว แล้วก็อจทด้วยค่ะ